บ่ได้ถ่ายฮอดคลิปพี่น้องเอ้ย บ่ได้ถ่ายฮอดคลิปมื้อนี้นะครับ ปิดหน้าคอกก่อนเลย เดี๋ยวให้เบิ่ง ปิดหน้าคอกก่อนเลย เรียบร้อย นี่ แม่ลูก ลูกตัวเมีย เบิ่งได้ติละพุ้นน่ะ บุ้ย อ่างหนาเลิกคักเด้อ เบิ่งแน่ เบิ่งลูกเพิ่น พุ้นน่ะ ลูกเพิ่นน่ะ เล็บตั้งเทอเลอร์ หัวโหนกปานหยัง โอ้ เรียบร้อย เรียบร้อย ก็ดีใจนำกับทั้งสองฝ่ายนะครับ เสี่ยก๊อป เสี่ยก๊อป พี่น้องเฮานะครับ บ้านโคกหนองไม้ ตำบลหนองเหล็ก อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม แม่อ่างนะครับ เอา ซุมื้อนี้ควายตัวดีหายากเด้อพี่น้องเด้อ หายาก หายาก นี่นะครับ ลูกกับลูกตัวเมีย แม่กับตัวเมีย งามงามงาม ปิดแล้วนะครับ หน้าคอก บ่ได้ถ่ายฮอดคลิปนะครับมื้อนี้ แต่ว่าก็ดีใจนำนะครับ แล้วก็อิ่มบักคักเลยพี่น้องเฮามื้อนี้ ลาบปลา ลาบปลา โอ้ ลาบปลาขาว ก้อยปลาขาวนะครับ ใส่หมดแดงคั่นผงๆ ปรุงเข้าไป โอ้ แซ่บหลายพี่น้องเฮามื้อนี้ ได้การใส่บักสองซาวเข้าไปละโพดแล้ว อ่ะ นี่เด้อ นี่เด้อ รายต่อไปนะครับ 151 52 แม่สาว แล้วก็ตัวนี้ฟันน้ำนมนะครับ ได้ เอ้า ได้ถ้วยหนึ่งแล้วป่ะนี่ ตัวนี้ได้ถ้วยหนึ่งแล้วพี่น้องมาเบิ่งนะครับ ควายลูกชายเพชรสยามนะครับ เกิดจากแม่เก้ากะรัตพี่น้องเฮานี่ ควาย 3 เดือนสูง 120 บวกแล้วพี่น้องเฮานี่เบิ่งเอาเลย เบิ่งดอกเขานะครับ เขาแตก เป็นลูกชายของเพชรสยามเลยพี่น้องเด้อ ป๊าดโธ่ เขาแตกนะครับ ดอกเขายังไง นี่ พู้นน่ะ เบิ่งแข้งเบิ่งขา เบิ่งตนเบิ่งโตเบิ่งเล็บ ตอนนี้เจ้าของควายเพิ่นรับแขกอยู่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ มื้อนี้ปิดหน้าคอกนะครับ เบิ่งเล็บเพิ่น อู้ย เกิดจากแม่ 153 นะครับ นี่ ลูกแรกนะครับ เก้าลูก เก้า เก้าลูก ลูก ลูก พี่น้องก็สิเคยเห็นอยู่นะครับ ตัวนี้ 10 กว่าถ้วยนะครับ เทิงแชมป์ เทิงที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 นะครับ ตัวนี้ 10 กว่าถ้วยเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้ เนี่ยลูกเพิ่น 3 เดือนนะครับ สูง 120 กว่าแล้วพี่น้องเฮา เบิ่งเอาเลย ยื้อ เบิ่งตัวละ ดอกเขาใหญ่ครับ เอ้ย เป็นตะมันเบิ่งข้อขานะครับ บางอย่างยาวเลย เบิ่งเบียงล่ะ โอ้ แล้วก็มีลูกสาวบิ๊กอุทัยนะครับ เกิดจากแม่คูณนะครับ นี่ ลูกสาวบิ๊กอุทัย นี่แม่คูณนะครับ เจ้าของสถิติ 11 ลูกนะครับ แม่นี่ 11 ลูก ยังสดยังสาวคือเก่า แม่คูณ 11 ลูก เนี่ยลูกตัว 12 ในท้องนะครับ บ่รู้ว่าเพิ่นทับตัวใดไปพุ้นนี่ ยังสดยังสาวนะครับ ตัวนี้ 11 ลูกเด้อพี่น้องเด้อ เกิดอยู่กับคอกเพิ่นนะครับ นี่แม่พันธุ์แม่บอกเพิ่น เอา เสี่ยก๊อฟบ้านโคกไม้นะครับ ตำบลหนองเหล็ก อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม นี่พี่น้องเฮา ฝากติดตามนะครับ แล้วก็เข้าเบิ่งได้อยู่ในนี้นะครับ อยู่ในคอกเพิ่น มักตัวใดชอบตัวใดมาชมได้นะครับ หน้าคอกเลย เดี๋ยวเบอร์โทร เดี๋ยวผมขึ้นให้พี่น้องเฮา สำหรับมื้อนี้พอไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ